สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ KMITLUpdate ครับ รายการที่เราจะมาอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นทั่วทั้งโลก และที่พระจอมเกล้าลาดกระบังของเราครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่สจลวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร และบรรยากาศด้านหลังตอนนี้นะครับเป็นกิจกรรมเดินวิ่งประเพณีน้องพี่สัมพันธ์ ซึ่งครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สิบห้า แล้วนะครับ กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้น้องๆเฟรชชี่ปีหนึ่งของสจลชุมพรนะครับได้มาทำกิจกรรมเดินวิ่งร่วมกันนะครับระยะทางรวมกว่า แปดจุดสอง กิโลเมตรนะครับ นอกจากจะทำให้น้องๆเฟรชชี่ปีหนึ่งได้วิ่งออกกำลังกายร่วมกัน ได้ทำความรู้จักกันแล้วนะครับภายในสจลของเรา น้องๆยังได้เยี่ยมชมธรรมชาติอันสวยงามของพระจอมเกล้าลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรด้วยครับ และบรรยากาศของกิจกรรมจะมีความสวยงามและสนุกสนานขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
มิตรภาพครับผมได้แบบได้มีน้ำใจกันได้แบบได้เพื่อนใหม่ๆเยอะแยะเลยครับจากที่ว่าเข้ามาแรกๆเพื่อนน้อยๆครับ ตอนนี้ก็สนุกมากเลยครับ
ดีค่ะ ได้เพื่อนหลายคนเลยระหว่างวิ่งมา
เสียดายครับพลาดไปนิดเดียว เกือบติดอันดับแล้วครับ
รู้สึกสนุกแล้วก็ได้สานสัมพันธ์กับเพื่อน
บรรยากาศของปีนี้เนี่ยแตกต่างจากปีที่ผ่านๆมา เพราะว่ามันมีมิติของการเดินวิ่งนะชายทะเลด้วยนะครับ เมื่อก่อนเราวิ่งบนถนนแล้วขึ้นภูเขา แต่ครั้งนี้เราเดินวิ่งนะบนชายทะเล และก็ขึ้นสู่แหลมแท่น ซึ่งเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรของเรานะครับ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนตลอดเวลานะครับ และก็หวังว่า สี่ ปีที่เราเรียนรู้จะสร้างสมประสบการณ์ทั้งการเรียนการสอนกิจกรรมต่างๆ การดำเนินชีวิตนะครับ ได้ทั้งสภาพที่เป็น local คือท้องถิ่น และสภาพที่เป็น civilization ที่อยู่ในเมืองที่กทม ซึ่งนักศึกษาสามารถที่จะ choice หรือเลือกชีวิตของตัวเองได้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับอยู่ที่นี่ครับ Happy Learning Campus ครับ ขอบคุณมากครับ
ผมอิจฉานะครับพวกน้องๆสจลชุมพรทุกคนเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่สวยงามจริงๆนะครับ เวลาเรามาเดินนะครับ หรือมาวิ่งหรือมาออกกำลังกาย ห่างจากสจลเราไม่กี่กิโลนะฮะเดินมา หนึ่งกิโล สองกิโล ก็มีชายหาดยาวๆนะครับ ชายหาดนี่ยาวเกือบ สี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เป็นชายหาดที่ธรรมชาติมากๆนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าน้องๆนะฮะปีหนึ่งทุกคนเนี่ยนะครับที่เลือกสจลชุมพรน้องๆจะไม่ผิดหวังนะครับ ทั้งวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แล้วก็ความเป็นสจลหนึ่งเดียวน้องๆก็จะได้อาจารย์นะฮะที่เขามีความเชี่ยวชาญจากลาดกระบัง หรือว่าน้องๆก็จะมีโอกาสไปใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่พระจอมเกล้าลาดกระบังเช่นกันนะครับเพราะนโยบายของเราคือสจลหนึ่งเดียวทุกทรัพยากรเราใช้ร่วมกันก็จะเอาประโยชน์สูงสุดให้กับน้องๆต่อไปนะครับ